โอเคครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยแล้วกันนะครับวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะครับAonglyTVอีกเช่นเคยเนาะแล้วสำหรับวันนี้เราจะมาจับนกยักษ์กันนะคุณผู้ชมสลับ map Extinction เนี่ยนกยักษ์ก็จะเกิดจุดนี้นะครับนี่เลยนะครับผมด้านซ้ายของ map นี่เลยนะตรง 50-40 เลยนะคุณผู้ชม แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือจะเป็นเสาเขียวข้างหน้าเรานี่เลยนะครับ นี่แล้วก็นกยักษ์สลับภาคนี้เนี่ยเขาจะเดินเล่นก่อนนะพอเขาโดนโจมตีเขาค่อยจะบินขึ้นนะคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะแปลกนะครับแล้วก็เราสามารถยิง grappling hook นะโดนตัวเขาได้เลยแล้วก็ขี่ขึ้นไปได้เลยนะครับแหม่เฮ้ยมันได้ยังไงวะพี่นะครับภาคเก่าเราไม่เห็นทำได้เลยวะแต่ภาคนี้ทำได้นะครับคุณผู้ชมแหม่ โอเค แต่ว่าเราจะใช้ step เทพกันนะวันนี้ <laughs> step เทพอีกแล้ว เตรียมตัวเลย วางเตียงไว้รอเลยนะเทพ ฮึบ อ่าฮะ จอดดิหนู อยู่นิ่งๆนี่ไง อันนี้มันค่อนข้างที่จะกดยากนะครับ ไป ลุยกันเลย จับนกยักษ์กันดีกว่า ลูกดอก damage รุนแรงนะ ลูกดอก damage รุนแรงนะไม่ต้องกด stop นะครับสำหรับภาคนี้เพราะว่า เดี๋ยวมันจะหยุดนะครับมันจะหยุดไล่เดี๋ยวไล่ไม่ทันนะ ยิงโดนนกตัวเองหรือเปล่าวะ ไม่ใช่สลบนะ อ้าว โดนนกตัวเองก็ไม่รู้นะ นี่ไงนี่ไง เพียเพีย เพีย อ้าวหลับไปเลยนะครับผมเรียบร้อย โอเคในที่สุดก็หลับสักทีนะครับ ยิงไม่เยอะเหมือนภาคเก่านะครับคุณผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วโอ้โหเกือบกลางโลกไม่ทันไอ้บ้าเอ้ยทิ้งผมลงมาโคตรแรงนะครับ เดี๋ยวปลดตะขอก่อน เอาไปกิน เนี่ย ตีนเข้าไป กี่คำกี่คำ ตอนนี้ก็เวล85นะครับค่อนข้างที่จะเวลเยอะเลย ดี จะได้ตัวเวลเยอะๆนี่แหละเลือดมันเยอะนะครับ แหม และสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนไปตีบอสกันเลยแล้วกันนะครับ นี่จะเอานกยักษ์ตัวนี้แหละไปตีบอสปลากระเบนนะครับเพราะว่าปลากระเบนมันลอยอากาศได้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ผลักเราตกจากอานได้ด้วยนะเป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะคุณผู้ชมโอ้โหอันตรายจริงว่ะ แหมเดี๋ยวจะไม่ออมือให้แล้วนะ <laughs> จะไปออมือให้แล้วนะนี่ ออมือให้ได้ก็ดีนะ ฟ้าผ่าทีเดียวตายนะครับคุณผู้ชม แต่บอสตัวนี้โคตรโหด โอเคคุณเควสซอเกิดมาแล้วขอชื่ออะไรนี่คุณเควส เฮ้ยชื่อเควส <laughs> ไปเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเจ้าเควสซอกลับบ้านก่อนนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปใส่คุ้มเกาะหุ้มอะไรให้มันก่อนนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมนะ <laughs> ก็จะแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าผมจะเอากีก้าเนี่ยขึ้นไปกัดเจ้าปลากระเบนยักษ์นะคุณผู้ชมก็เลยต้องล้อมรั้วให้มันอยู่อย่างนี้นะครับกลัวมันตกนะครับ แล้วก็จะมีจังหวะหนึ่งที่ปลากระเบนน่ะมันชอบตีลังกาด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้กีก้าเราตกนะจากไอ้หลังเจ้าเควสซอเนี่ยนะครับ ก็ save ไว้ก่อนก็ได้นะครับค่อยไปวันนี้ก็จะฆ่าบอสปลากระเบนก่อนนะครับก่อนที่จะจับมานะโอเคนะนี่ปะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมนี่ก็ไม่หนักนะคุณผู้ชมแล้วก็อย่าออกเกมเข้าใหม่นะตอนนี้เดี๋ยวมันจะ bug นะทำให้น้ำหนักเราเกินนั่นเองนะครับ จะนุกยักษ์เนี่ยผมอัพเลือดมาอย่างเดียวเลยนะแล้วก็ speed นิดหน่อยนะครับแล้วก็น้ำหนักด้วยนะครับเป็น 2,300 นะครับ ถ้าได้เควสซอตัวลูกเนี่ยจะแข็งแกร่งมากเลยนะครับคุณผู้ชม ไปเดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็โอ้โหผมลืม grappling hook ต้องกลับไปเอา grappling hook ก่อนนะครับ ของที่จะเอาไปชุบก็จะมีหัวใจนะครับแล้วก็หนังจระเข้ยักษ์นะครับแล้วก็เขี้ยวมังกรนะครับเขี้ยวมังกรไฟใน map นี้ก็ไปหาได้ตามภูเขานะครับแล้วก็ ไอ้จระเข้เนี่ยไปหาได้ตามบึงเลยนะครับฆ่าแล้วก็เปิดกระเป๋าเอานะครับคุณผู้ชมก็จะมีให้เราเก็บนะครับบางตัวนะ แต่ตัวเวลเยอะมันก็ใช่เยอะนะครับคุณผู้ชม พอลงก็จะเป็นอย่างนี้นะครับลูกผมก็หุ้มเกาะมาเรียบร้อยนะครับ นี่แล้วก็ออกมาแบบนี้นะครับ ฮุกโอเคเอามาสัก9อันไปเลยนะครับแล้วก็ร่มชูชีพด้วยเพราะว่าจะมีบางจังหวะที่เขาจะผลักเราตกนะครับจากอานนกเนาะ เราก็ใช้ร่มชูชีพแล้วก็ grappling hook ในการช่วยชีวิตตัวเองนะครับ ไป Let's go ลุยกันเลยดีกว่ากีก้า จะเอากีก้าไปกัดให้ตายเลยนะวันนี้นะครับอีกตัวหนึ่งผมก็เอาไว้ลุยในหน้าถ้ำแล้วนะครับตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็มาถึงที่จะชุบบอสแล้วนะครับคุณผู้ชมก็อยู่ตรง map ทะเลทรายเนาะเสาแดงนี่เลยนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนะข้างล่างนี้เลยนะครับ ข้างล่างฝั่งขวานะครับ แล้วก็ตรงจุดที่เราจะเกิดไปสู้บอสเนี่ยจะเป็นข้างหน้าตรงนี้นะครับแล้วก็เอาลูกเราเนี่ยไปวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปกับกีก้าอีกตัวหนึ่งเนาะกีก้าอีกตัวหนึ่งผมก็วางไว้หน้าถ้ำเรียบร้อยนะครับ นี่ มา แล้วลุยกันเลยดีกว่านะวันนี้ปลากระเบน ปลากระเบนเดี๋ยวโดนแน่นะครับ โอเค พยายามอย่าเพิ่งให้กีก้ากัดตัวอื่นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ของหนักเกินนะครับ นี่ก็จะเป็น ภูเขาเล็กๆตรงนี้เลยนะครับตรงที่จุดบอสเกิดเนาะ เนี่ยตรงเนี้ยนะครับสวยแล้ว เกือบ <laughs> เกือบดีนะ reflex วัยรุ่นไงreflex วัยรุ่นเนาะ ประมาณนี้นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับจุดที่เราจะมาเกิดไปสู้บอสนะครับบอสก็จะเกิดข้างบนหัวเราตรงนี้นะครับ เอาจะวิ่งจะวิ่งเอาจะวิ่งจะไปเก็บทำไมแล้ว มือมีชุดเทคก็ต้องใช้ดิน้อง เดี๋ยววิ่งชนในหนาม โอ้ยจะไปเก็บทำไมล่ะเนี่ยโอ้ยวิ่งข้ามน้ำไปเลย ชุดมันเทพเกินไงตอนนี้ขาดแค่รองเท้าเนี่ยตอนเนี้ย แม่ โหตัวนี้เก็บเต็มเลย โอ้โหเก็บเต็มเลยตรงนี้ จะบ้านะครับผม มันเอาปุ่มนี้เป็นรวมกันทำไมวะเนี่ยนะครับปุ่มวิ่งกับปุ่มเก็บเนี่ยโถเอ้ยนะครับ เฮ้ยเกมนะครับผม ไปวิ่งเอาก็ได้เว้ย ตรงนี้ก็ภาพสวยมากเลยนะครับตรงแบบทะเลทรายตรงนี้ นี่เลยถ้ำก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยก็จะเป็นกำแพงใหญ่ๆอย่างนี้เลยน่ากลัวนะ ข้างในก็จะมีพวกไอ้ อะไรอะตั๊กแตนตำข้าวพวกไอ้ตะขาบยักษ์นะโอ้โหสยองเหลือเกินนะ แม่เนี่ยมีงูยักษ์มีค้างคาวติดพิษด้วยถ้าโดนกัดเนี่ยเลือดจะไหลนะครับ ก็พยายามเปิดมันก่อนนะครับอย่าให้มันเปิดเราก่อนนะ โอเคมีโกเลมด้วยนะนี่โกเลมตัวเล็กนะครับแต่ว่า damage โคตรจี๊ดจ๊าดเลยนะครับ damage โคตรแรงโคตรเวอร์นะครับ damage ไม่สมกับตัวเลยนะครับแม่ โกเลมเล็กนะครับ เอ้ยหลบไปหน่อยพี่จะเดินนะ เราสามารถใช้ mana เข้ามาเลยก็ได้นะครับคุณผู้ชมถ้าไม่กลัวตายนะถ้าเร็วพอนะ แหม ผมจะใช้กีก้ากันเพื่อความปลอดภัยนะ ตัดทีเดียวเดี้ยงเลยนี่ นี่ไงโดนไปดินะครับ ป่าทางนี้ก็เลี้ยวซ้ายนะคุณผู้ชม เลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับผมเป็นถ้ำนะครับ เสียงผมเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นหวัดนะครับวันนี้ แหมเป็นหวัดทุกวันเลยนะครับ ตัวนี้อากาศค่อนข้างโหดร้ายกับผมนะอากาศตอนเนี้ย <laughs> อยู่มันก็ร้อนอยู่มันก็ฝนตกทีเดียวนะโอ้โหจะบ้านะครับ แหม ผมยิ่งภูมิคุ้มกันต่ำอ่ะ ผมมันอะไรวะ ตัวผมไม่ได้อัพไอ้ fortitude มาเยอะไง ไม่ได้อัพ fortitude เยอะไงเกิดมา แหม่ เกิดมาอัพแต่อะไรอะ <laughs> อัพ stamina หรือเปล่าแม่เล่นทั้งวันเลยนะครับโอ้ย นะครับเดี๋ยวต้องกินยารีเอนแกรมแล้วผมเนี่ยนะครับผม ต้องอัพ fortitude ไปเยอะ จะบ้านะครับเข้าเส้น เล่นเกม ARK อยู่เข้าเส้นนะทุกวันเนี้ย โอเค ถ้ำนี้ก็จะผสมผสานสำหรับเทคโนโลยีนะกับถ้ำนะผูกเข้าด้วยกันนะค่อนข้างจะแปลกตาแล้วก็ทันสมัยไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชม ค่อนข้างจะเป็นโบราณสถานที่แบบ ที่ทันสมัยอ่ะประมาณนั้นน่ะนะครับ เป็นถ้ำที่ให้ความรู้สึกว่าไม่ใช่ถ้ำอ่ะค่อนข้างกว้างเลยนะครับเนี่ยประมาณเนี้ย เหมือนเป็นรังอาหารสักอย่างนะครับคุณผู้ชม แปลก ตัวนี้มีโกเลมหรือเปล่าเนี่ย คือ โอเค เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปเรื่อยๆเลยนะครับ ใครกลัวพลาดตัวไหนก็ save ไปก่อนก็ได้นะครับ ถ้ำนี้พอเข้ามาข้างในแล้วก็จะปลอดภัยนะครับคุณผู้ชมไม่ค่อยมีตัวอะไรเท่าไหร่นะครับ ดูดิพื้นโพลิเมอร์นะครับคุณผู้ชมค่อนข้างที่จะทันสมัยเลยนะ นี่ก็มีตะขาบนอนเฝ้าอยู่ตรงนี้ ตะขาบยักษ์นะครับ ถ้าเราลงจากกีกาจะโดนแน่ ตัวนี้ก็ให้เราข้ามน้ำไปนะครับ นี่ข้ามน้ำตก ถ้ำมันสวยจริงๆเลยว่ะนะครับ ดีไง เป็นถ้ำที่แปลกนะครับสำหรับผมนะครับ เหมือนไม่ใช่ถ้ำนะครับ ดูดิ มีเทคโนโลยีแบบว่าเกี่ยวล้อมกับถ้ำนะครับ เหมือนมันผูกมัดเข้าด้วยกันนะงงไหม มันทำได้ยังไงวะนะครับอย่าบ้านะ เกมนี้แบบว่า สุดยอดนะผสมผสานสำหรับเทคโนโลยีกับไดโนเสาร์เข้าด้วยกันนะฮะคุณผู้ชม จะล้าหลังก็ไม่ใช่นะ ก็น่าจะทันสมัยด้วยซ้ำนะครับคุณผู้ชมนะอ้าวเฮ้ยไอ้กูเลียมเล็กเกิดมัวแต่คุย โอ้ยอย่าโยนก้อนหินใส่กันดิเฮ้ย แม่ให้ไปหน่อยให้ไปหน่อย ดูท่ามาโอ้โห ดูเขาทำครับโคตรสวยนะครับ โอ้ยแสงดูจ้าจังวะ แดดร้อน แดดถ้ำนี้ผมคิดว่าน่าจะร้อนนะคุณผู้ชมเพราะว่าผมใส่ชุดออร์แกนิกโพลิเมอร์มานะครับชุดกันร้อนนั่นเอง มันจะเป็นภูเขาข้างหน้านะครับ ดู สภาพอากาศภูมิประเทศ โคตรเอา ฮ่าตอนนี้ก็เจอ artifact แล้ว artifact ชื่ออะไรวะเนี่ย artifact คอปอะไรออฟออฟคอสอะไรสักอย่างนะครับ ไป เดี๋ยวไปชุบกันดีกว่านะครับ stamina เต็มแล้ว ค่อนข้างช้านะถ้าเอากิก้ามานะครับแต่ว่าปลอดภัยปลอดภัยเลยนะ เฮ้ย ตอนนี้ก็จะถึงแท่งชุบบอลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็แนะนำให้ save ไปก่อนนะครับผม save ไปก่อนนะ ก็ในการชุบหนึ่งครั้งเนี่ยต้องใช้หัวใจนะหัวใจทีเล็กนะ100อันแล้วก็หนังจระเข้10อันแล้วก็เขี้ยวมังกร10อันนะครับ แล้วก็ artifact อันหนึ่งนะครับก็เข้ามาเอาในถ้ำได้เลยนะ ถึงแล้ว ไอ้ยา ใส่ของเข้าไปให้หมดเลยก็ได้นะครับเพราะเราจะเข้ามา2รอบอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ save ไว้ก่อนนะครับ save แล้วก็ออกเกมเข้าใหม่นะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมก็ save เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม save เกมนี้ก็จะปั่นๆหน่อยบางทีมันก็ไป save ตรงอื่น save ตรงนั้นเองเลยครับ ยัง bug ไม่หายนะครับคุณผู้ชม bug ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับยิ่ง map ใหม่มาเนี่ยยิ่ง bug เยอะนะครับ ทำให้เราเล่นค่อนข้างจะยากนะครับ นี่ มาแล้ว Unreal Engine 4เอา สีหายไปไหนเนี่ยคุณ เฮ้ยสีกีก้าผมหายอีกแล้วนะครับ โอ้ย เซ็งเป็ดนะครับ save ออกไป save ทีเดียวสีหายไปเลยนะครับผม ปั่น อะไรวะนะครับ ปรับสั่งลุยทั้งหมดนะครับแล้วก็ปรับนกเป็น ปรับ backdoor เป็น passive นะครับ แบบนี้ นกเราจะได้ไม่ลุยนะแค่กีก้าลุยตัวเดียวพอมันมาแล้ว ก็พยายามอย่าอยู่ใต้ปีกเขาเนาะ พยายามไปอยู่ข้างหลังนะครับ ถ้าโดนปีกเขาเนี่ยเขาอาจจะแบบ ตีลังกาได้นะตีลังกาก็ทำให้กีก้าเราตกได้นะครับ ขอขึ้นไปตรงนี้หน่อยนะอย่าเพิ่งตีลังกานะอย่าเพิ่งหมุนนะ ปลากระเบนตีลังกาจะบ้านะครับ อ้าวกัดมาเลย โดนแน่ จิกมัน จิกมันเอาตีลังกาแล้วนะครับโอเคถ้าเราอยู่ด้านหลังอย่างนี้ก็จะปลอดภัยหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นลุยเองดีกว่านะครับ นี่ โดนไหมวะเนี่ย เฮ้ยไม่โดนเหรอได้ไง เฮ้ยไม่โดน เป็นได้ไงวะเนี่ย โอ้ดีนะฟ้าผ่าไม่โดนเมื่อกี้นะครับ โอเคเขาตั้งสมาธิแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกีก้าหล่น ตามมันไป ไอ้ปลาพวกนี้มันจะจิกผมเนี่ย จอดเดี๋ยวนี้ ยังไม่จอดนะครับ จะผ่าลงมาแล้ว เพรียง โดนเต็ม โคตรเจ็บ นะครับ ดีที่มีเกาะเหล็กกันไว้อยู่นะ ก็โอ้ยนี่ไงนะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยได้ไหมวะ ตามมานี่ตามมานี่ ก็จะแบบนี้แหละนะครับคุณผู้ชมเขาจะผลักเราตกเนาะ เฮ้ยมันจะผ่าแล้ว ขึ้นนกเร็วโอเคยังทันนะยังทัน ยังได้อยู่นะคุณผู้ชม เขาจะบินไปไหนก็ไม่รู้นะครับแหม จอดตรงนี้เลยนะ มาให้กัดหน่อย เดี๋ยวเจอสูตรขี้โกงนี่เข้าไปนะครับ ตอนนี้กีก้ามันยังโดนปั่นป่วนอยู่นะครับเราต้องสั่งเองนะครับ เราต้องสั่งเองนะครับคุณผู้ชมนี่มาแล้วมันหยุดแล้ว ได้เวลาแล้วกีก้าลุยกันเลยดีกว่า โอเค จอดตรงนี้แหละ คือ กาด เข้าไป กาดเข้าไปโอ้ยมีลองนะอย่างงี้เฮ้ยสูตรขี้โกง เอ้ยมีลองนะอย่างงี้นะ กดกัดฟรีเข้าไปไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะกีก้านะเนี่ยนะ มันต้องเข้าไปอีกใกล้ๆว่ะคุณผู้ชม เพราะว่าตรงนี้มันไม่ถึงอะ ไม่ถึงจริง กัดตรงนี้ได้ไหมได้อยู่นะคุณผู้ชม กัดไม่ค่อยถึงนะครับ อ้าวร้อนแล้วร้อนแล้วตอนนี้ ร้อนแล้ว <laughs> เรียบร้อยแน่เลยนะครับคุณผู้ชม เรียบร้อยฮะ หลับใน ไหนให้อะไรมาบ้างให้ดาบเทคอันนี้ใหม่ละดาบเทคที่ต้องใช้ 2,000 กุญแจในการคราฟเนี่ย จะบ้านะครับคุณผู้ชม แล้วก็ให้ missile มา ส่วนของเทคที่ปลดก็จะเป็น เทคอาหารเทคกล่องแล้วก็เทครองเท้านะในที่สุดก็ตกจากที่สูงไม่ตายแล้วนะคุณผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้นะครับปลดแค่นี้นะครับคุณผู้ชม เฮ้ยใจเย็นจิก้าใจเย็นน้อง ต้องปรับไอ้ stop ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวนกเรามันจะบินว่อนเลยนะคุณผู้ชม โอเค ภารกิจในการลอบสังหารเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จสิ้น ต่อไปก็จะเป็นการจับกันแล้วการจับค่อนข้างจะยากนะครับยุ่งยากเหมือนกันนะเดี๋ยวผมขอเอากีก้าพวกนี้ออกไปจากตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาจับกันนะเดี๋ยวมาขี่กัน จะเป็นยังไงนะครับจะปล่อยลูกสมุนลงไปสู้ได้ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part หน้าครับตอนนี้กีก้าผมมันจะบ้าคลั่งแล้วนะครับ แหม สีก็หลุดนะครับผม แม่ save ก็ไม่ตรงจะบ้านะครับ โอเคออกไม่ได้ <laughs> จบแล้วทีนี้ ขี่กีก้าเลยแล้วก็ออกอย่างนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเอาจีก้าออกก่อนนะครับ โอเคในสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยเลยกันนะครับสำหรับวิธีการสังหารบอสปลากระเบนยักษ์นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับโอ้ยกีก้าตัวร้าย